สวัสดีค่ะ เจอกับแม่ฟ้าพยากรณ์ค่ะนะคะ คลิปวิดีโอนี้สร้างสรรค์มาสำหรับชาวลัคนาราศีธนูค่ะนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนค่ะนะคะ พฤศจิกายนเป็น ปีที่แบบเบิกฟ้าใหม่สำหรับชาวราศีธนูนะคะ เหมาะสำหรับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆค่ะนะคะ หรือว่าถ้าอยากจะเปลี่ยนงานโยกย้ายงานนะคะทำไปเลยค่ะนะลุยไปเลยค่ะนะคะ ชาวราศีธนูค่ะนะคะ เดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ บอกได้เลยว่าทำงานเบื้องหลังดีค่ะ อย่าเพิ่งออกหน้าเนาะนะคะ ลักษณะงานนะคะ เป็นคนแบบเป็นแอดมิน เป็นคนให้คำปรึกษาเนี่ยดีนะคะ งานรับจ้างผลิตนะคะ เป็นตัวแทนนายหน้านะคะล้วนแล้วแต่ส่งผลดีค่ะนะคะ แต่งานที่แบบ ออกออกสังคมอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะนะคะ เป็นเบื้องหลังดีกว่าเนาะนะคะสำหรับการเงินนะคะ บอกว่าค่าใช้จ่ายชาวราศีธนูเยอะแยะมากมายค่ะนะคะ แต่ก็ยังมีให้จ่ายเนาะนะคะ ก็เป็นนิมิตหมายอันดีค่ะนะคะ เรื่องความรักเนาะไม่ลงตัวค่ะนะคะ ระวังเรื่องความขัดแย้งนะคะ ถึงขั้นแยกทางเลยนะชาวราศีธนูเนาะนะคะ ประเด็นมันเกิดจากเรื่องจุกจิกอะค่ะกวนใจแล้วก็คุยกันไม่รู้เรื่องสุดท้ายแล้วก็ทางใครทางมันเนาะใครธนูเนี่ยนะคะ ถ้าหากคุยกับแฟนคนละเวนี่นะคะ อาจจะได้แบบ Converse All Star แน่เลยนะคะ ทางใครทางมันแน่ๆเลยค่ะนะคะ สำหรับเรื่องสุขภาพนะคะ ฝากดูแลหน่อยนะ สุขภาพไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะดวงอุบัติเหตุก็พอมีนะคะ วิธีแก้เคล็ดเนาะนะคะ เรื่องสุขภาพไปหาหมอฟันค่ะนะคะ การอ่านดาวนะคะ จบไปแล้วนะคะมาดูไพ่ยิปซีเนาะนะคะท่านใดต้องการคำพยากรณ์เป็นการส่วนตัวเนาะนะคะ ดูดวงนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบแปด บาทดูโหราศาสตร์ไทยจีนพม่าแม่ฟ้าพยากรณ์มาสเตอร์ฟ้า แปด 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 ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า สี่ ห้า ค่ะนะคะอ่ะมาดูยิปซีนะคะจะสนับสนุน support นะการอ่านดาวใหม่เนาะนะคะ ตัวต้นนะคะบอกได้เลยค่ะนะคะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาค่ะนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะนะคะสำหรับคนรักคู่ครองนะคะ มีอุปสรรคปัญหาอยู่บ้างนะคะ อาจจะคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะให้ปรับเนาะนะคะ หน้าที่การงานนะคะมีเข้ามามากค่ะนะคะ โชคลาภพอมีค่ะนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะ ถ้าอยากจะลุยงานนะให้ลุยไปได้เต็มที่เลยค่ะนะคะ แล้วก็เรื่องของอารมณ์รักนะคะ คนที่ห่างหายในส่วนนี้ที่ยังเป็นครอบครัวกันอยู่ก็ให้เติมไฟให้กันและกันเนาะนะคะสำหรับเรื่องของการเดินทางนะ ตอนนี้ให้ให้ยั้งยั้งไว้ก่อนนะคะ ถ้าหากต้องเดินทางไกลไปที่ไหนนะคะ ตอนนี้ให้งดการเดินทางไว้ก่อนค่ะนะคะ เดือนนี้เดินทางไม่ค่อยดีค่ะนะคะ และที่สำคัญนะคะ โชคลาภวาสนาดีดีค่ะนะคะสำหรับโดยรวมแล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ก็ เป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงค่ะ ท่านใดต้องการคำพยากรณ์เป็นการส่วนตัวนะคะ ทักมาเลยค่ะนะคะ ยินดีเป็นเพื่อนกันทุกคนค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดี